สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะครับ วันนี้ก็มาเดินระบบน้ำใหม่นะครับ ระบบแบบเดิมมันสายมันรั่วมันแตกหมดแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดแต่งกิ่งด้วยครับ เดี๋ยวจะพาชมท่อนะครับ ท่อยังเดินไม่เสร็จนะครับ ยังวางระบบไม่เสร็จเพราะอากาศแดดไม่มีแต่ร้อนมากนะครับ ผมเป็นคนเดินท่อนะครับ คุณสวยเป็นคนตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแนวท่อนะครับ ท่อเส้นละสามร้อยกว่าบาท สามนิ้วปลายบานนะครับ แปดจุดห้า นะครับ ตัวหนา ทั้งหมด ยี่สิบ กว่าเส้นนะครับ ต้นไม้เป็นแถวจากฝั่งโน้นมา มาถึงตรงนี้ที่ตัวผมทั้งหมด ยี่สิบเก้า แถวนะครับ ดูท่อแล้วผมจะพาดูต้นไม้นะครับ มีอุปกรณ์ในการตัดนะครับ ตอนนี้ สี่โมงกว่าแดดร่มนะครับ แมงหวี่เยอะจังเลย นี่นะครับ อุปกรณ์ของผม นอกจากอุปกรณ์นั้นแล้ว กิ่งมันใหญ่ กิ่งมันเริ่มใหญ่มาก ก็ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ เป็นเลื่อย เดี๋ยวจะให้ดูเลื่อยนะครับ นะครับ นี่นะครับ เลื่อยคืออันนี้ ซื้อมาเมื่อเช้านะครับ สองร้อยยี่สิบห้า แต่ต่อราคาเขานะครับ เหลือสองร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวไปเดินหาเป้าหมายก่อนนะครับ นี่ต้นแรกเสร็จผมละ นี่นะครับ ตัดก็ไม่ชิดมากนะครับ ระดับนี้ อ่า กิ่งเนี้ยก็พอจะตัดไหว ก็เอามากบไว้นะครับ ไม่ต้องชิดมาก นี่ ปลูกแล้ว ปลูกเองทำลายเองนะครับ นี่นะครับ ก็ท่วมหัวหมดแล้วเนาะ โอ้ ไอ้กรณีสองกิ่งแบบนี้นะ นี่นะครับ คงต้องเอาออก เอากิ่งใดกิ่งหนึ่งออกก่อนเนาะ นี่ เอาตัวไหนดีครับ เอาตัวนี้ออกแล้วกันนะ ฝั่งนี้นะ จะลองตัดดูนะครับ เออคมดีคมดี ไม่เสีย แรงขับไปซื้อมา ในเมืองมุกดาหารเลยนะ คมเลยครับคม เรียบร้อยตัดไม้ทำลายป่า เออ เจ้าหน้าที่จะมาไหมเนี่ย ยังไม่ได้ไปแจ้ง จดแจ้งในการปลูกป่านะครับ นี่ตัดซะเลย โอเค ยังไงครับคราวนี้ก็ตัวนี้ก็จะสูงชะลูดแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะพาเดินก่อนแล้วกันเนาะ พาเดินจบคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะมาตัดต่อนะครับหมายถึงว่าตัดกิ่งต่อนะครับไม่ได้ตัดต่อภาพนะครับเพราะว่าทำไม่เป็นนะครับ มีโอกาสได้เดินพาดูอันนี้จะเป็นต้น ประดู่นะครับแหม ไอ้ต้นสวยๆก็ตาย แต่ก็รอดมาได้ขอบคุณครับ นี่นะครับแนวคุณสวยตัดไปแล้วนะครับ นี่ประดู่ประดู่ คาดว่าน่าจะด้วงนะครับ ลองถอนดูนะ นี่ครับ นี่ ปัญหา ประดู่ครับ รากหายหมดเลย ไม่เป็นอย่างนั้นนะ เออเดี๋ยวหาต้นมาเสริมนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นต้นแดงโอ้โหโตขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้ต้นแดงซื้อมาจากพิษณุโลกนะครับ ใช้ได้อยู่นะ พอซื้อมาต้นเล็กมาก ต้นละสิบบาท นะครับ อันนี้เป็นต้นยางที่ผมเคยถ่ายให้ดูที่เทียบกับตัวผมนะใครที่ดูคลิปแรกๆก็จะเห็นว่าที่บอกว่ามันสูงกว่าแล้วผมก็ยืนเทียบให้ดูคือต้นนี้นะครับ แต่มันโดน โดน ต้นไม้ทับนะครับปลายหักไป น่าเสียดายครับ พิการไปซะแล้ว เอาไงดีเอาออกไหมเนี่ย เอาออกแล้วกันเนาะ เอ๊ะ มันจะรอดไหมเนี่ย สงสารมาเลย ออกดีกว่านะครับ อืม โอ้สงสัยต้องเอาต้นอื่นมาแซมแล้วนะ เล่นปลายด้วนนี้กลัวจะไม่เจริญนะสินะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อ หมุนมาดูยาง ครับ วันนี้เหนื่อยใจแทบขาดเลยนะ ไอเราก็ไม่ค่อยได้ออกแดด เป็นเกษตรกรแต่ยังไม่เป็นมืออาชีพนะครับ นะครับ ต้นแดงมีประมาณเท่านี้แหละ มาสิบต้นซื้อมานะ ไอใบนี่มันเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม ใบต้นกรุงเนี่ย มันช่วงทิ้งใบมั้ง นะครับ เนี่ยทิ้งใบมาเนี่ย เดินไปก็จะ แอบหนีใครไม่ได้เลยนะ เสียงดัง ครับ นี่ประดู่ ประดู่นะก็ ต้นแดง อันนี้ อันนี้ต้นยาง แต่เป็นยางพาราที่เราไม่ได้ปลูกนะครับ ทำให้ทำลายครับเราไม่ปลูก อันนี้ประดู่ อืม จะได้จะได้น่าจะรอดอยู่นะครับ ประดู่ ฝั่งนี้มันมันไม่ค่อยได้น้ำนะครับ ไม่ค่อยได้น้ำ แล้วน่าจะดินไม่ดีด้วยเนาะ ครับ ทำให้ต้นไม้ตายไปเยอะเลย อย่าท้อนะครับอย่าท้อ มีเวลามาดูก็ปลูกไว้ เนี่ยสายยาง สายยางอันนี้ม้วนไม่ใช่ถูกนะครับ ท่อสายน้ำหยดเนี่ย แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับซื้อที่นี่ ถ้าสิบม้วนก็ แปดพันกว่าแล้ว นี่ต้นอะไรครับ นี่ต้นพยุงนะครับ เอาไงดีพยุงเนี่ย เดี๋ยว ให้มันขึ้นไปก่อนนะมันโตเร็วอยู่เนาะ อืม นี่นี่นี่ ทั้งแถบ อืมนั่นนะก็ต้นแดงนะ ใช่ไหมแดงหรือเพกาเพราะเพกากับแดงนี่ผมว่ามันใบคล้ายๆกันอยู่นะ เป็นการเก็บถ่ายไว้เก็บดูเองครับเพราะว่า ถ้ามันโตขึ้น เราจะย้อนมาถ่ายให้มัน นี่หักอีกแล้วเนี่ย ทำไมหักอย่างเงี้ยครับ มันเสียนะครับเนี่ย เกิดจากอะไรอะครับ เสียของอะครับ มีสัตว์อะไรเข้ามาหรือเปล่า ตัดนะครับ ผมปลูก ใช้เวลาเท่าไหร่ เสียน้ำเท่าไหร่เสียค่าน้ำมันไปเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะโตขนาดนี้ทำไมทำให้ผมยอดหักเนี่ย หากมันเกิดจากอะไรเกิดจากใครก็ ระวังให้ผมหน่อยนะครับ นี่อันนี้มาแถบนี้ สูงใหญ่นะครับแถบนี้ คงต้องมาแซมอีกนั่นแหละครับ หากมีเวลาจะมาแซมนะครับ นี่นะครับนี่ นี่อะไรเนี่ย เรียบร้อยนะครับไม่แต่รากยังไม่อยู่กับต้นเลย นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ขึ้นมาตัดเป็นแถวๆไปเป็นชุดๆไปนะครับ เดี๋ยวโดดไปโดดมางานมันจะไม่ ไม่สวยไม่สมบูรณ์นะครับ ปาฏิหาริย์จริงๆมันไม่ใช่อิทธิฤทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดนะครับมันอยู่ที่ สองมือเรานี่แหละครับที่จะทำให้เกิดปาฏิหาริย์นะครับ ลองท่านลองจับจอบจับเสียมไปขุดหลุมแล้วปลูกต้นไม้ดูนะครับที่แล้งๆมันจะเกิดเป็นเขียวชอุ่มขึ้นมาครับ ตามมาคือ ออกซิเจนนะครับ ลดภาวะโลกร้อนให้กับโลกด้วยนะครับไม่เฉพาะ ที่ของเราหมู่บ้านของเราตำบลของเราอำเภอของเรานะครับ นี่ครับแถบนี้ ประดู่ เอาละจะขายต้นประดู่ละ ใครจะมาจองซื้อไว้บ้างเนี่ย ยางนาผมก็จะเจาะขายแล้วเนี่ยเอาสว่านมาแล้วจะเจาะน้ำมันแล้วครับ นี่ก็เตรียมขูดนะครับ ขูดเลขรวยทางลัดเลย นี่ประดู่ นี่แถบนี้ประดู่หรือมะค่า เอามะค่าแล้วกันนะครับ ไอ้แถบที่เป็นประดู่แล้วมันตายเนาะ ผมจะเอายางนาไปลง ไอ้แถบที่ยางนามันตายผมจะเอาประดู่มาลง ลองดูครับว่ามันจะมันจะรอดไหม นี่อันนี้มะค่าเลยใช่ไหม บางทีแซมเองก็ งงเอง กี่นาทีแล้วครับเนี่ย สิบสองนาทีนะครับ เอ่อที่นี่ตำบล มุกดาหารอำเภอมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารนะครับ เดี๋ยวแจ้งพิกัดให้ทราบก่อน เนื้อที่ ที่ปลูกนี้ประมาณเก้าไร่นะครับเฉพาะที่เป็นป่าเนี่ยนะครับที่ว่างนู้น อีกประมาณสามไร่นะครับ เป็นสระไปประมาณไร่กว่านะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยสองอันอย่างเงี้ย ผมต้องเอาออกนะครับที่ไม่สมบูรณ์ โอ้เลยไปไม่ได้เลยจอร์จ ต้นใหญ่มาก นี่นี่นี่ นี่นะครับ ผายมือตัวเองอยู่ไหนนะโอ้นี่นะครับพี่น้องครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยว กิ่งพวกนี้ เอาออก นี่นี่นี่ เนี่ย มะค่านะครับ สักครับ จะเจริญเติบโตกันแล้วใช่ไหมครับมะค่าครับ สองปีกว่าแล้วครับทำอะไรกันอยู่ครับ ดูต้นเขียวๆสูงๆใหญ่ๆแล้วมาดูเล็กๆบ้างนะครับนี่ครับ โอ้ยเหนื่อย โอ้ สี่โมงกว่าพระอาทิตย์ยังอยู่ยังก็บ่ายสองเลยนู่นน่ะ คือมันอยู่สูงอยู่ พอมีเวลานะครับพอมีเวลาแม้เวลามันจะเย็นแล้วแต่แสงมันยังไม่ลดนะครับ ก็เลยเดินถ่ายให้ดูก่อนนะครับ โอ้โหบุญนาคเดี๋ยวพาไปดูบุญนาคต้นนั้นกัน นี่บุญนาคต้นนี้ครับ ให้ดูไปหรือยัง ดูแล้วก็ดูใหม่นะครับเมื่อเมื่อเหมือนเมื่อวานนี้จะถ่ายไปแล้ว เดี๋ยวผมมีตลับเมตรมาด้วย ไม่รู้มันจะ ดูนะครับบุญนาคตัวนี้มันจะสูงเท่าไหร่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับ นาคนะครับ ละเอียดถึงก็ ตลับเมตรมาวัดกันเลยทีเดียว โอเค อันนี้เป็นการย้อนแสงเนาะมันก็เลยมืดๆหน่อย มาค่า <laughs> ยาง ยางอายไม่มีเลยนะไอ้ตัวเนี้ยเขาโตกันหมดแล้วยังอยู่นี่นะ อืมเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเอาออก นี่เดี๋ยวก็เบียดกันเลย อืม อ้าวนั่นต้นอะไร นี่คงต้องเอา อะไรเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน เอาละครับเดี๋ยวจะ จบคลิป โดยการถ่ายหมุนให้ดูหนึ่งรอบ แบบช้าๆ และสั่นๆ สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ แม่นิ่งเป็นพานาโรมาเลยเชียว โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ